ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า ladybug เป็นเจ้าเต่าทองนั่นเองครับ มาแล้ว เอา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  เทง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 เลย อ่าเป็นเพลงจนได้ เอา อันนี้ชอบร้องซ้ำนะครับตัวนี้ นี่ โอเค ต้องยกมันขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็โอ้ วิ่งเร็วพอสมควรเลยนะเนี่ย ไดโนเสาร์ตัวนี้ อ่าตัวต่อไปนี่เจ้ามังกร มังกรหรือไดโนเสาร์ โอ้นี่เป็นเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์อะนะครับ เหมือนจะเดินช้าๆนะ หรือมันต้องพื้นเรียบๆป่ะไม่รู้ โอเคอ่ะ อันนี้ก็ บีก็คือผึ้งครับ ตัวนี้ Triceratops ตัวต่อไป นี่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  Starfish แบบวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันจะมีความสามารถอย่างหนึ่งดูนะครับ ว้าว หมุนได้ด้วย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย